เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบิงฟุกซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามไม่ไกลจากโฮจิมินห์ซิตี้ เมืองนี้มีลักษณะกึ่งชนบทกึ่งอุตสาหกรรมมีฟาร์มยางพาราโรงงานผลิตสินค้าและหมู่บ้านกระจายตามแนวถนนหลักแม้จะไม่ใช่เมืองใหญ่แต่หลายครอบครัวในบิงฟุกมีฐานะดีจากการทำธุรกิจส่วนตัว ชุมชนส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามเชื้อสายจีนยึดถือวัฒนธรรมครอบครัวมีความเชื่อเรื่องการอยู่ร่วมกันหลายรุ่นในบ้านหลังเดียว หนึ่งในครอบครัวที่โดดเด่นที่สุดในพื้นที่คือครอบครัวของนายเลวานมีน เขาเป็นนักธุรกิจค้าขายอุปกรณ์การเกษตรและวัสดุก่อสร้าง อาศัยอยู่กับภรรยาลูกสาววัยรุ่นสองคนลูกชายคนเล็กและน้องสาวของภรรยาอีกคน รวมแล้วมีทั้งหมดเจ็ดชีวิตในบ้านหลังนั้น ครอบครัวนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นครอบครัวที่ช่วยคนทั้งหมู่บ้าน บริจาคสิ่งของให้เด็กยากจนยืมหนังสือและมักเปิดบ้านรับแขกเสมอ โดยเฉพาะกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่พวกเขาเคยเรียกว่าเหมือนลูกชายอีกคน ชายคนนั้นคือเหงียนไฮ เยือง เหงียนไฮเยืองเป็นแฟนของลูกสาวคนโตของบ้านชื่อว่าเหงียนเลอแถงเยน เขาเคยมาอยู่บ้านนี้บ่อยครั้งเคยทานข้าวพร้อมครอบครัวเคยเดินเล่นรอบฟาร์ม จนทุกคนวางใจว่าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไป แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มมีปัญหา ฝ่ายหญิงต้องการเรียนต่อต้องการอิสระ ฝ่ายชายกลับรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังจะหนีออกจากชีวิตของเขา หลังเลิกกันไม่นานเยืองเริ่มหายไปจากบ้านหลังนี้ไม่มีการพูดคุยไม่มีแม้แต่คำลากับคนในบ้าน และไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเริ่มวางแผนปลิดชีพทุกคนที่เคยให้เขากินอยู่เพียงเพราะเขารับไม่ได้ที่ตัวเองถูกทิ้ง ชีวิตของเด็กชายในครอบครัวยากจนที่กลายเป็นผู้วางแผนปลิดชีพครอบครัวคนรักทั้งบ้าน เหงียนไฮเยืองเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองใกล้กับเขตดงนาย เขาเติบโตในครอบครัวยากจนพ่อแม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป บางช่วงไม่มีงานทำบางช่วงต้องย้ายที่อยู่เพื่อหางานใหม่ ชีวิตวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง เยืองเป็นเด็กเงียบไม่ค่อยมีเพื่อนแต่เรียนดีระดับหนึ่ง มีอุปนิสัยไม่ชอบถูกปฏิเสธถ้าต้องเจอกับความผิดหวัง เขามักปิดตัวไม่พูดกับใครเป็นวัน ครอบครัวของเขาไม่สามารถส่งให้เรียนต่อมหาวิทยาลัยได้ หลังจบมัธยมเขาหางานทำในโรงงานและรับจ้างทั่วไป เขามีความฝันอยากเปิดร้านซ่อมรถอยากมีเงินพอให้ครอบครัวสบาย จนกระทั่งเขาได้รู้จักกับเหงียนเลอแถงเยนลูกสาวของนายเลวานมีน เขาหลงรักเธอทันทีเพราะเธอเป็นคนเก่งสวยฐานะดี และที่สำคัญครอบครัวของเธออบอุ่นแบบที่เขาไม่เคยมี ช่วงแรกเขาไปบ้านฝ่ายหญิงบ่อยมากนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ของเธอพูดคุยกับน้องๆของเธอ เขาเริ่มผูกพันกับทั้งบ้านและรู้สึกว่าที่นี่คือที่พึ่งทางใจและชีวิต แต่ความแตกต่างของทั้งสองคนชัดขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ายหญิงต้องการเรียนต่อมหาวิทยาลัยในโฮจิมินห์ ส่วนเยืองยังหางานไม่มั่นคงรายได้ไม่พอ เมื่อเยืองเริ่มกดดันเรื่องแต่งงานฝ่ายหญิงเริ่มถอย เธอบอกว่า ฉันอยากมีชีวิตของฉันยังไม่พร้อมมีครอบครัว และหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเธอก็บอกเลิก เยืองไม่พูดอะไรในตอนแรก เขายอมถอยหายจากบ้านนั้นไปและเริ่มทำงานหนักขึ้น แต่ความจริงคือเขากำลังเก็บความโกรธแบบเงียบ เขารู้สึกว่าตัวเองถูกทรยศและครอบครัวฝ่ายหญิงก็เลิกไม่สนใจเขาอีก เขาเริ่มพูดกับเพื่อนบางคนว่า ผู้หญิงบางคนคิดว่าเขาดีกว่าเราเพราะมีเงินมีครอบครัวดี แต่ถ้าเขาสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปล่ะ เขาจะยังมีอะไรเหลือ คำพูดนั้นอาจดูคลุมเครือ แต่ในเวลานั้นไม่มีใครคิดว่าชายหนุ่มเงียบๆคนนี้กำลังจะเริ่มวางแผนล้างแค้นแฟนเก่าด้วยการปลิดชีพคนในบ้านเธอทั้งหมด หลังถูกฝ่ายหญิงบอกเลิกไปไม่นาน เหงียนไฮเยืองเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างชัดเจน เขาไม่พูดถึงความรักอีกเลย ไม่ติดต่อใครในครอบครัวแฟนเก่า แต่ในเวลาเดียวกัน เขาเริ่มใช้เวลาทั้งวันค้นหาวิธีลบครอบครัวนี้ออกจากชีวิตตัวเอง เขารู้ดีว่าไม่สามารถลงมือคนเดียวได้ บ้านของฝ่ายหญิงมีคนอยู่เจ็ดคน มีสุนัข มีไฟรั้วอัตโนมัติ หากบุกไปคนเดียว โอกาสพลาดสูงมาก เขาจึงชักชวนเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าวูวัน โดน เป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักกันตอนทำงานในโรงงาน เยืองบอกโดนว่า ฉันรู้ว่ามีบ้านหลังหนึ่งเก็บเงินสดไว้เยอะมาก ถ้าเข้าไปได้จะมีทองของมีค่าและเงินสดเพียบ เขาไม่ได้บอกว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านของแฟนเก่า และใช้เรื่องเงินเป็นข้ออ้างชักจูงเพื่อนเข้าร่วม โดนลังเลอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายก็ยอมร่วมแผน เพราะมีปัญหาเรื่องหนี้สินส่วนตัว ทั้งสองเริ่มหาข้อมูลรอบบ้าน ดูเวลาเปิดปิดไฟ สังเกตตำแหน่งกล้อง จำทางเข้าหลังบ้าน และซ้อมแผนลงมือในสวนยางร้างใกล้บ้านเยือง พวกเขาใช้เวลาวางแผนทั้งหมดสองสัปดาห์เต็ม เยืองเตรียมอาวุธมีดปลายแหลม เชือกมัดมือ ผ้าปิดหน้า และรองเท้าพื้นยางเพื่อไม่ให้เกิดเสียง ทุกอย่างถูกเตรียมมาเพื่อให้เสียงเบาที่สุด เร็วที่สุด และไม่มีพยาน เขายังบอกเพื่อนว่า ถ้ามีใครลุกขึ้นมาเห็นหน้าเราต้องจัดการให้หมด ถ้าเหลือรอด เขาจะจำเราได้ ก่อนวันลงมือจริง เยืองเดินทางไปยังบ้านฝ่ายหญิงในช่วงเย็น แต่เขาไม่ได้กดกริ่ง ไม่ได้เข้าไป แค่ยืนมองรอบบ้านแล้วกลับออกมาเงียบๆ หนึ่งในพนักงานขายในร้านใกล้เคียงจำได้ว่า เขายืนอยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมงเหมือนรอดูอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครโทรแจ้งหรือสงสัยในพฤติกรรมของเขา เพราะเขาเคยมาที่บ้านนั้นบ่อยมากในอดีต และในคืนต่อมาเยืองกับโดนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้พร้อมอาวุธถุงผ้าและแผนที่พวกเขาเตรียมไว้แล้วเป็นอย่างดี ในคืนวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง เหงียนไฮเยืองและวูวันดวนเดินเท้าเข้ามาทางหลังบ้านของครอบครัวเหงียนเลอแถงเยน ทั้งสองคนแต่งตัวมิดชิดสวมถุงมือปิดหน้าด้วยผ้าและใส่รองเท้าพื้นยางเพื่อลดเสียงฝีเท้า พวกเขารู้จากการสังเกตว่ากล้องวงจรปิดตัวหลักของบ้านถูกติดไว้ทางหน้าบ้าน แต่ทางหลังบ้านยังไม่มีระบบล็อกประตูที่แน่นหนา เยืองใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีงัดประตูหลังเข้ามาโดยไม่ทิ้งเสียงหรือร่องรอยที่ผิดปกติ คนแรกที่พวกเขาเจอคือเหนียนเลอแถงหาน น้องสาววัยสิบสามปีของแฟนเก่า เธอตื่นขึ้นมาจากเสียงฝีเท้าและเห็นชายแปลกหน้าสองคนในบ้าน เธอพยายามร้องแต่ไม่ทัน เยืองใช้มีดแทงและปิดปากทันที จากนั้นเขาเดินต่อไปยังห้องข้างๆ เป็นห้องของเหนียนเลอแถงเยนแฟนเก่าของเขา เขาเข้าไปในห้องเงียบๆแล้วจับเธอมัดมือมัดเท้า เธอพยายามร้องขอชีวิตบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไร แต่เยืองไม่พูดคำเดียวและลงมืออย่างเลือดเย็น หลังจากนั้นเขาไปยังห้องของนางโดทีชอนแม่ของฝ่ายหญิง และนางเหงียนทีมินทูน้องสาวของแม่ ทั้งสองคนถูกปลิดชีพด้วยวิธีเดียวกัน มีดผ้าปิดปากและเชือกมัด เยืองไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาเดินไปทั่วบ้านตรวจสอบว่ามีใครเหลือรอดอีกไหม ก่อนพบกับเด็กชายวัยหกขวบลูกชายของพี่สาวเจ้าของบ้าน เด็กชายถูกฆ่าทิ้งอย่างไร้ความลังเล รวมแล้วในคืนนั้นมีผู้เสียชีวิตห้าราย ทุกคนเป็นคนในบ้าน และเป็นคนที่เขาเคยร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยทั้งหมด หลังจากลงมือเยืองและโดนใช้เวลารื้อค้นบ้าน ขโมยโทรศัพท์มือถือ เงินสด ทองรูปพรรณบางส่วน แล้วหลบหนีออกจากบ้านทางเดิมที่เข้ามา ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น เช้าวันถัดมา พี่ชายของฝ่ายหญิงโทรเข้าบ้านหลายสายแต่ไม่มีใครรับ เขาเดินทางมาดูด้วยตัวเองและเป็นคนพบศพทั้งหมด ในห้องนอน ห้องโถง และห้องครัว ทุกห้องมีร่องรอยของการต่อสู้เงียบ และเต็มไปด้วยน้ำแดงที่แห้งเกาะพื้น ในช่วงเช้าวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า พี่ชายของเหนียนเลอแถงเยนซึ่งไม่ได้อยู่บ้านในวันเกิดเหตุ พยายามโทรหาน้องสาวและแม่หลายครั้งแต่ไม่มีใครรับสายเลยทั้งคืน เขารู้สึกผิดสังเกตจึงตัดสินใจขับรถมายังบ้าน ทันทีที่เดินเข้าไปในตัวบ้าน ประตูหลังไม่ได้ล็อก และภาพที่เขาเห็น คือสมาชิกครอบครัวของเขานอนแน่นิ่งในแต่ละห้อง เขารีบโทรแจ้งตำรวจ ภายในหนึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสอบสวนของจังหวัดบิงฟุกเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตำรวจปิดพื้นที่ทันทีและเริ่มลงมือเก็บหลักฐาน สิ่งแรกที่ตำรวจพบ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะจากภายนอก ไม่มีเสียงสัญญาณเตือนภัยทำงาน กล้องวงจรปิดด้านหน้าบ้านไม่มีภาพคนแปลกหน้า สิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่า คนร้ายต้องเป็นคนที่รู้ทางเข้าออกของบ้าน และต้องรู้รูปแบบการใช้ชีวิตในบ้านเป็นอย่างดี สิ่งที่พบในที่เกิดเหตุ มีร่องรอยของการต่อสู้เล็กน้อย ศพทุกศพไม่มีเสียงปืนหรือเสียงระเบิด มีรอยเชือกบนข้อมือ รอยถูกแทง และรอยลากศพ พื้นบางส่วนมีคราบน้ำแดง และจุดสำคัญคือ มีรอยรองเท้าพื้นยางขนาดใกล้เคียงกันสองคู่ พิเศษในห้องหนึ่งตำรวจพบเศษถุงมือผ้าขาดและมีหนึ่งชิ้นส่วนของโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ใกล้ศพโทรศัพท์นี้ไม่มีซิมการ์ดแต่เมื่อเจ้าหน้าที่นำไปตรวจพบว่าหมายเลขเครื่องตรงกับโทรศัพท์ของเพื่อนเยืองที่หายไปก่อนหน้านี้ ตำรวจจึงเริ่มย้อนเส้นทาง สอบถามเพื่อนบ้านดูรายชื่อคนที่เคยมาที่บ้านบ่อยในอดีตชื่อของเหงียนไฮเยืองปรากฏขึ้นเป็นอันดับต้นๆหนึ่งในคนงานในละแวกให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันผมเห็นชายหน้าคล้ายเยืองยืนอยู่หลังบ้าน ตอนนั้นคิดว่าเขามารอคุยกับแฟนเก่าแต่เขายืนเฉยๆไม่เคาะประตูแล้วก็เดินหายไป การพบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในจุดเกิดเหตุการมีคนเห็นเขาใกล้บ้าน และการที่กล้องหน้าบ้านจับภาพไม่ได้แต่กล้องข้างบ้านจับภาพเงาคนสองคนทั้งหมดนี้เป็นเบาะแสที่ตำรวจเริ่มร้อยเข้าด้วยกัน หลังรวบรวมหลักฐานในจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดบิงฟุกเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกับบ้านหลังนี้อย่างดีและมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนในวงใกล้ชิดของครอบครัว การสอบถามเพื่อนบ้านและญาติใกล้ชิดทำให้เจ้าหน้าที่พบว่าเหงียนไห่ เยืองเคยคบหากับลูกสาวเจ้าของบ้านเคยมานอนบ้านนี้เดินรอบบ้านได้โดยไม่ต้องขออนุญาตและหายตัวไปทันทีหลังฝ่ายหญิงเลิกคบ สิ่งสำคัญที่สุดคือโทรศัพท์มือถือที่ตกในที่เกิดเหตุแม้ไม่มีซิมแต่เมื่อตรวจหมายเลขเครื่อง พบว่าเคยลงทะเบียนผ่าน ไวไฟ ของห้องเช่าแห่งหนึ่ง ในเขตชานเมืองโฮจิม ตำรวจเวียดนามประสานกับฝ่ายเทคนิค ใช้การค้นหาข้อมูลจากระบบ ไวไฟ การจับสัญญาณ แมค Address และยืนยันว่ามีอุปกรณ์ของเยืองและเพื่อนของเขาวูวัน โดนเชื่อมต่ออยู่กับเครือข่ายนั้นในช่วงหลังวันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงใช้เวลาเฝ้าติดตามบ้านเช่าแห่งนั้นพบชายสองคนเข้าออกแบบระวังตัว ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่พูดกับใครและเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวัน วันที่ตำรวจตัดสินใจเข้าจับเป็นช่วงค่ำของวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจบุกเข้าไปพร้อมหมายจับทั้งสองคนไม่มีอาวุธในมือและยอมให้จับโดยไม่ขัดขืน ในห้องเช่าตำรวจพบสิ่งของสำคัญหลายชิ้น ทองรูปพรรณจากบ้านผู้เสียชีวิตเสื้อผ้าที่มีคราบน้ำแดง โทรศัพท์อีกเครื่องที่ตรงกับเบอร์เก่าของเหยื่อ มีดปลายแหลมที่ใช้ในวันก่อเหตุ เมื่อถูกจับเยืองยังไม่ยอมให้การใดๆแต่เพื่อนของเขาวูวันดวนยอมรับทันทีว่าผมแค่ทำตามแผนของเขาเขาเป็นคนพาผมเข้าไปผมไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าคน คำให้การนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มแยกสอบโดยใช้เวลาต่อเนื่องหลายชั่วโมงในการเค้นคำพูดจากเยือง หลังการจับกุมในวันที่ เก้า กรกฎาคม เหงียนไฮเยืองถูกแยกตัวเข้าสู่ห้องสอบสวน เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานเกือบสิบชั่วโมง ก่อนที่เขาจะเริ่มยอมเปิดปากเล่าทุกอย่าง ทีละขั้นทีละคืน เยืองกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบว่า ผมวางแผนนี้มาสองสัปดาห์เต็ม ผมรู้ว่าใครอยู่ห้องไหน ใครนอนกับใคร บ้านหลังนั้นผมรู้ทุกจุด เขายอมรับว่า คนแรกที่เขาตั้งใจจะปลิดชีพคือแฟนเก่า แต่เขากลัวว่าจะมีพยานจึงตัดสินใจเอาทุกคนออกไปให้หมด เจ้าหน้าที่ถามว่า คุณรู้ใช่ไหมว่าในบ้านมีเด็ก เยืองพยักหน้า รู้ครับ แต่ถ้าผมปล่อยเด็กไว้ เด็กก็จะโตไปจำหน้าผมได้อยู่ดี เขายืนยันว่าไม่ได้ทำเพราะต้องการเงินหรือทอง แม้จะมีของบางอย่างถูกขโมยแต่เขาบอกว่า ของพวกนั้นผมหยิบติดมือมาเฉยๆไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อมัน เหตุผลหลักของเขาคือความรู้สึกถูกทิ้ง เยืองเล่าว่าหลังจากเลิกกับแฟนเก่า เขารู้สึกเหมือนสูญเสียบ้านหลังเดียวในชีวิต รู้สึกว่าถูกดูถูกถูกเมินและเหมือนครอบครัวของฝ่ายหญิงไม่เห็นค่า ผมไม่ได้อยากให้เธอตาย ผมแค่อยากให้เธอรู้ว่า ทุกอย่างที่เธอมีผมก็ทำให้มันหายไปได้เหมือนกัน เยืองพูดทุกอย่างโดยไม่ร้องไห้ ไม่ก้มหน้า ไม่ลังเล เจ้าหน้าที่ที่รวมสอบสวนรายหนึ่งกล่าวภายหลังว่า เขาเล่าเหมือนคนอ่านคู่มือการใช้อาวุธ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเศร้า ไม่มีความรู้สึกว่าเขาเพิ่งปลิดชีพคนทั้งบ้าน เมื่อถูกถามว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปคุณจะยังทำอีกไหม เยืองเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนตอบว่า ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อยังไงหลังถูกเธอทิ้ง แต่ตอนนี้มันก็จบไปแล้ว ไม่มีอะไรให้ย้อนกลับ หลังการจับกุมวูวันโดนถูกควบคุมตัวแยกจากเหนียนไห่ เยือง เจ้าหน้าที่ทราบตั้งแต่ต้นว่าโดนคือคนที่ถูกดึงเข้ามาในแผน แต่ก็ต้องตรวจสอบว่าเขามีบทบาทแค่ไหนในการลงมือ ในการสอบสวนวันแรก โดนให้ความร่วมมือมากกว่าเยือง เขายอมรับทันทีว่าเขาร่วมวางแผนการบุกเข้าบ้าน แต่เขายืนยันว่า ผมไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าคน เขาบอกว่าจะเข้าไปเอาทอง ผมเลยช่วยดูต้นทาง โดนเล่าว่าเยืองเป็นคนเลือกเป้าหมาย จัดอาวุธ เตรียมเสื้อผ้า และบอกว่าคนในบ้านหลับหมดแล้วเข้าไปเอาของง่ายมาก เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ผมโง่ที่เชื่อ ผมไม่ควรไปเลย ในวันเกิดเหตุ โดนเป็นคนยืนคอยเฝ้าหลังบ้าน และไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านจนกระทั่งทุกอย่างจบลง เขาบอกว่า ผมได้ยินเสียงเหมือนของตก เสียงกุกกัก แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายใคร หลังรู้ว่าเยืองฆ่าคนในบ้านไปห้าราย โดนบอกว่าเขาตกใจมากและกลัวจนพูดไม่ออก แต่สุดท้ายก็เลือกจะหลบหนีไปด้วยเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร โดนร้องไห้ระหว่างการสอบสวน และขอให้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เขียนจดหมายขอโทษถึงครอบครัวผู้ตาย ข้อความตอนหนึ่งเขียนว่า ผมสมควรถูกลงโทษ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาให้ใครต้องตาย ผมขอโทษพ่อแม่ของเด็กทุกคนในบ้านหลังนั้น ฝ่ายอัยการรับฟังคำให้การทั้งหมด และตัดสินใจแยกสำนวนคดีออกเป็นสองส่วน เหงียนไฮเยืองตั้งข้อหาปลิดชีพโดยไตร่ตรอง ลอบเข้าเคหสถาน ปล้นทรัพย์ วูวันโดน ตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิด ลักทรัพย์ และไม่แจ้งความหลังทราบเหตุ อย่างไรก็ตาม การที่โดนอยู่ในที่เกิดเหตุ ร่วมวางแผน และไม่แจ้งตำรวจหลังเกิดเหตุ ทำให้เขาไม่สามารถหลุดคดีได้โดยสิ้นเชิง ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบห้า ตำรวจจังหวัดบิงฟุกสรุปสำนวนส่งฟ้องเหงียนไฮเยืองและวูวันโดนต่ออัยการประจำเขต โดยระบุข้อหาชัดเจนว่า สำหรับเหงียนไฮ เยือง ปลิดชีพโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน ปล้นทรัพย์ร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย พยายามปกปิดหลักฐานและหลบหนีการจับกุม สำหรับวูวัน โดน สมรู้ร่วมคิดในการวางแผนบุกรุก ลักทรัพย์ ให้การเท็จ ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่หลังรู้ว่ามีการปลิดชีพเกิดขึ้น การเปิดเผยสำนวนคดีต่อสาธารณะ ทำให้สื่อเวียดนามพาดหัวข่าวทันทีว่า คดีฆ่าห้าศพในบ้านเดียว โดยแฟนเก่า เยื่องจากแฟนหนุ่มที่เคยกินข้าวพร้อมกันกลายเป็นฆาตกรในหนึ่งคืน ข่าวนี้ถูกพูดถึงทั้งในหนังสือพิมพ์ รายการวิทยุและรายการโทรทัศน์ทั่วประเทศ ประชาชนจำนวนมากเริ่มแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรงในโซเชียล บางคนเรียกร้องให้ลงโทษถึงที่สุด บางคนวิจารณ์ระบบครอบครัวที่ไว้ใจคนผิด พ่อของผู้เสียชีวิตซึ่งรอดจากเหตุการณ์เพราะอยู่ต่างจังหวัดในวันนั้น กล่าวกับนักข่าวว่า ผมเคยซื้อของให้เขากิน ผมเคยขับรถพาเขาไปส่งบ้าน ผมไม่เคยคิดเลยว่า เขาจะกลับมาฆ่าลูกและเมียผมทั้งบ้าน เขายังกล่าวเพิ่มเติมในห้องสัมภาษณ์ว่า คนอย่างนี้ไม่ควรมีโอกาสอยู่ในสังคมอีก เขาไม่ได้ทำเพราะอารมณ์ เขาวางแผน เมื่อการพิจารณาคดีใกล้จะเริ่ม เจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยรอบศาล เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากจะเดินทางมาฟังการไต่สวน เฉพาะวันแรกของการเปิดศาลมีคนมารอหน้าศาลมากกว่า ห้าพัน คน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า ศาลประชาชนจังหวัดบิงฟุกเปิดการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ มีผู้เข้าฟังเกินกว่า สามพัน คน เจ้าหน้าที่ต้องตั้งเต็นท์เสริมหน้าศาล และติดเครื่องขยายเสียงเพื่อให้คนภายนอกได้ยินกระบวนการ ในห้องพิจารณา เหงียนไฮเยืองถูกควบคุมตัวมาในชุดนักโทษสีฟ้า เขายืนนิ่ง ไม่หลบตา ไม่มีท่าทีหวาดกลัว ข้างเขาคือวูวันดวนซึ่งมีสีหน้ากดดันกว่าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อศาลถามว่า จำเลยทั้งสองยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่ เยืองตอบว่ายอมรับทั้งหมด พร้อมเสริมว่า ผมลงมือเองทุกอย่าง โดนไม่รู้ว่าผมจะฆ่าใคร ฝั่งดวนกล่าวว่า ผมแค่ช่วยเขาเพราะเชื่อว่าเขาจะเข้าไปเอาทอง ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างในคำให้การนี้สอดคล้องกับสิ่งที่ทั้งสองเคยพูดในการสอบสวน แต่ศาลยังต้องพิจารณาหลักฐานทั้งหมดก่อนตัดสิน พยานฝ่ายอัยการเริ่มเข้าให้การ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยืนยันว่ามี ดี เอ็น เอ ของเยืองบนอาวุธ กล้องวงจรปิดจับภาพเงาคนตรงกับเวลาที่ครอบครัวเสียชีวิต คราบน้ำแดง รอยเชือก และสิ่งของในตัวจำเลยสอดคล้องกับที่เกิดเหตุ เมื่อศาลให้เยืองพูดอีกครั้ง เขากล่าวว่า ผมไม่ได้ต้องการให้เธอตาย แต่ผมอยากให้เธอรู้ว่า ผมก็เปลี่ยนชีวิตเธอได้เหมือนกัน หนึ่งในญาติของผู้ตายลุกขึ้นร้องเสียงดังว่า คุณฆ่าทั้งแม่ น้องสาว เด็ก แล้วคุณยังกล้าพูดว่าไม่ได้อยากให้ใครตาย ศาลต้องขอให้เจ้าหน้าที่พาญาติออกจากห้องเพื่อความสงบเรียบร้อย บรรยากาศในศาลตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง หลังการเบิกพยานและสอบสวนพยานแวดล้อมเสร็จสิ้น ศาลได้นัดวันกล่าวปิดคดีอย่างเป็นทางการ โดยให้โอกาสทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลย พูดสรุปข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย และเจตนาของผู้ต้องหา ฝ่ายอัยการยืนยันว่า การกระทำของเหงียนไฮเยืองเป็นการวางแผนล่วงหน้าโดยละเอียด เขารู้ว่าเหยื่ออยู่ที่ไหน ใครอยู่กับใคร และตั้งใจปลิดชีพทุกคนให้ไม่มีใครรอด เขาไม่ได้ฆ่าเพราะกลัวถูกจับ เขาฆ่าเพราะอยากให้แฟนเก่าของเขาสูญเสียทุกอย่าง อัยการยังเสริมว่า คนที่วางแผนสองสัปดาห์เพื่อฆ่าเด็กวัยหกขวบ ไม่ควรมีโอกาสใช้ชีวิตในสังคมอีกต่อไป ฝ่ายจำเลยโดยทนายของเยืองไม่ได้โต้แย้งพฤติกรรม แต่ขอให้ศาลพิจารณาเรื่องอารมณ์ชั่ววูบ ความผิดหวัง และภาวะซึมเศร้า ซึ่งทำให้เยืองตัดสินใจผิดพลาด ทนายกล่าวว่า เขาไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงมาก่อน และครั้งนี้ เขาพังเพราะรู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรเหลือเลย ฝั่งของวูวันดวนทนายขอให้ศาลลดหย่อนโทษ โดยยืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาร่วมปลิดชีพ และเลือกสารภาพในทันทีหลังถูกจับ ก่อนศาลจะปิดกระบวนการ ผู้พิพากษาให้จำเลยพูดเป็นครั้งสุดท้าย เหงียนไฮเยืองยืนขึ้นและพูดเพียงสั้นๆ ว่า ผมไม่ได้โกรธใคร ผมไม่ได้เกลียดเธอ แต่ในเมื่อเธอไม่เลือกผม ผมก็แค่เลือกให้เธอไม่มีอะไรเหลือ วูวันดวนกล่าวพร้อมน้ำตาว่า ผมขอโทษทุกคนในครอบครัวนั้น ผมไม่รู้ว่าผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเลวร้ายนี้ได้ยังไง แต่ผมพร้อมรับโทษที่ศาลเห็นสมควร ศาลประกาศว่าจะอ่านคำพิพากษาในอีกสิบวันถัดไป บรรยากาศหลังวันปิดคดีเต็มไปด้วยความกดดัน สื่อทุกช่องในเวียดนามต่างรายงานแบบรายวัน ประชาชนเฝ้ารอฟังว่า โทษของเหงียนไฮเยืองจะถึงขั้นใด วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า ศาลประชาชนจังหวัดบิงฟุกของเวียดนาม อ่านคำพิพากษาในคดีฆ่าห้าศพที่เกิดจากน้ำมือของเหงียนไฮ เยือง และการร่วมวางแผนของวูวัน โดน ในคำพิพากษาศาลระบุว่าเหงียนไฮเยืองมีพฤติกรรมรุนแรง วางแผนล่วงหน้า เลือกเป้าหมายเป็นเด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุ แรงจูงใจไม่ได้เกิดจากการป้องกันตัว แต่เกิดจากความแค้นส่วนตัวที่บิดเบือน ศาลพิจารณาแล้วว่าการกระทำนี้มีความผิดร้ายแรงขั้นสูงสุด ศาลจึงมีคำตัดสินให้ ลงโทษประหารชีวิตเหงียนไฮ เยือง โดยไม่มีเงื่อนไขใดให้ลดโทษ สำหรับวูวัน โดน แม้ไม่ได้มีเจตนาปลิดชีพ แต่การมีส่วนร่วมในการวางแผน การไม่แจ้งเจ้าหน้าที่และการช่วยเหลือผู้ลงมือ ถือว่ามีความผิดร่วมกันในหลายมาตรา ศาลตัดสินให้ จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ลดหย่อนโทษ หลังศาลอ่านคำพิพากษา ไม่มีใครพูดอะไรเลยในห้องพิจารณา ญาติของผู้เสียชีวิตนั่งน้ำตาไหล ขณะที่เหงียนไฮเยิงนั่งนิ่งไม่พูดไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ข่าวคำตัดสินถูกเผยแพร่ทันทีทั่วประเทศ รายการโทรทัศน์เว็บไซต์ข่าวและหนังสือพิมพ์เวียดนาม พาดหัวว่า เขาปลิดชีพครอบครัวแฟนเก่าด้วยมือเปล่า เพราะไม่ยอมรับความจริงว่าเธอไม่รักเขาแล้ว ผลกระทบหลังคำพิพากษา หลายโรงเรียนใช้คดีนี้เป็นกรณีศึกษาเรื่องความรุนแรงจากความสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมเสนอให้มีหลักสูตรตรวจจับความเสี่ยงในครอบครัว ครอบครัวของผู้เสียชีวิตต้องย้ายออกจากบ้านหลังเดิม เพราะไม่มีใครกล้าอยู่ สิ่งที่สังคมเวียดนามตั้งคำถามคือ ถ้าผู้ชายที่เคยนั่งกินข้าวกับลูกเรา เคยเรียกเราว่าพ่อแม่ ยังกลับมาฆ่าทั้งบ้านได้ เราจะไว้ใจใครได้อีกในโลกนี้ คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่รุนแรงและสะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์เวียดนาม ไม่ใช่เพราะจำนวนศพแต่เพราะผู้ก่อเหตุ คือคนใกล้ตัวที่สุด
กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ สวัสดีครับ